คลิปนี้นะครับผมจะเอาใบมีดตัดหญ้าตัว 10 นิ้ว 8 ฟันนะครับ ของโกดดราก้อนนะครับหรือว่าใบมีดตัดหญ้ามังกรทองนะครับ คลิปนี้จะเอามาตัดหญ้า บนทางในนาแบบนี้นะครับ ก็เป็นหญ้าธรรมชาตินะครับตัวนี้ นี่นะครับ10 นิ้ว 8 ฟันนะครับ ความหนาก็ 1.6 มิลนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมไปตัดหญ้าแพงโกล่านะครับ ก็ เป็นนาข้างๆนะครับ เป็นหญ้าแพงโกล่านะครับ คลิปนี้มาดูตัดหญ้าแบบนี้บ้างนะครับ ว่าใบมีดตัวนี้จะเข้าดีหรือไม่ดีนะครับ นี่นะครับ การตัดหญ้าบนทางอันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ สำหรับใบมีดตัว 10 นิ้ว 8 ฟันนะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าตัดหญ้าแพงโกล่านะครับ ถ้าเจอหนาๆหน่อยก็ เหมือนจะตัดไม่ค่อยดีนะครับ แต่ถ้าหญ้าสั้นๆที่เหมือนตัดไปรอบก่อน ตัวนั้นก็ตัดได้ดีนะครับ นี่นะครับ คลิปนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับ ผมจะแปะลิงก์ร้านค้าไว้ให้นะครับ ใบมีดตัดหญ้า โกดดราก้อนนะครับ นี่นะครับ ในใบมีดเขียนว่าคมกริบนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาติดตามรับชมนะครับผมครับ